มาถึงเรื่องเฮฮาจากมาดามสุนะครับวันนี้มาดามสุของเรามีคู่แข่งความสวยครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโอปอล์ ปาณิสราครับ
มาแล้วค่ะมาดามสุมาแล้ววันนี้แมงเม้าท์ตัวไหนที่เคยมองว่าคู่รักโอ๊ค สมิทและโอปอล์ไม่เหมาะกันนั้น ขอร้องว่าต้องฟัง เพราะคุณแม่รวมจิต คุณแม่สุดที่ love ของหมอโอ๊คน่ะมาการันตีผ่านไมค์ของมาดามเองเลยว่า สาวดำขำคมเข้มอย่างโอปอล์ ปาณิสรา เหมาะสมกับลูกชายของเธอทุกประการเลยล่ะค่ะ
ก็เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ร่าเริงน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
เขาคอหาว่าปอไม่สวยกันค่ะแม่
สวยนะคะ
ฉันต้องการคำนี้
หวานค่ะ
มาดามว่าคำพูดที่โดนใจสาวโอปอล์คงจะไม่ใช่ช็อตที่คุณแม่รวมจิตชมว่าเก่งหรอกใช่ไหมคะ น่าจะเป็นตอนที่ชมว่าสวย สวย และก็สวยมากกว่ามั้ง